สำหรับกลุ่มลองเบิ่งผ้ายายท่าลาดอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมนะคะนักวิจัยของเรานะคะก็ได้นำองค์ความรู้เข้ามาช่วยกลุ่มนะคะก็คือเริ่มต้นเลยก็คือในด้านของการค้นหาอัตลักษณ์ของกลุ่มนะคะเดิมเรารู้อยู่แล้วว่ากลุ่มเนี่ยทำกิจกรรมทอผ้าอยู่แล้วแล้วก็มีการนำพืชในท้องถิ่นคือดอกสายธารเนี่ยมาย้อมอยู่แล้วเป็นเบสย้อมทีเนี้ยเราก็เลยลงมาศึกษาดูว่ามันมีภูมิปัญญาหรืออัตลักษณ์อะไรที่เราสามารถเอามาลงบนผืนผ้าได้อีกบ้างเราก็เลยจัดกิจกรรมกลุ่มกับชุมชนนะคะก็มีทั้งชุมชนแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลท่าลาดมาร่วมกันเพื่อค้นหาว่าในชุมชนน่ะมีอะไรดีอีกที่สามารถเอาลงมาสู่ผืนผ้าของชุมชนได้เพื่อบอกเล่าเรื่องราวความเป็นชุมชนท่าลาดที่แท้จริงเราก็ไปค้นพบว่ามีตัวหนังสือธรรมนะคะซึ่งตัวหนังสือธรรมเนี่ยก็จะมีหลากหลายตัวหนังสือเลยแล้วก็มีโครงการซึ่งก็โดยมนครนะคะท่านอาจารย์ ดรอติราชนะคะก็ได้มาทำไว้ก่อนหน้านั้นมีการถอดตัวหนังสือธรรมออกมาอยู่แล้วนะคะก็เป็นโครงการที่ทางสถาบันวิจัยดูแลเราก็เลยได้องค์ความรู้ในส่วนนั้นนะคะเอามาต่อยอดต่อไปก็คือนำตัวอักษรธรรมโดยตัวอักษรที่เราเลือกในรอบนี้ก็คือจะเป็นตัวงองูนะคะงองูถ้าเราพูดก็คือเงินใช่ไหมอ่ะทุกคนก็มันอ่าเราเรามองว่าทุกคนที่ซื้อนอกจากจะได้ความสวยงามแล้วยังได้ความหมายเชิงบวกใส่แล้วมีเงินมีทอง
ครับสำหรับที่มาอักษรธรรมนะครับคือเริ่มต้นนะครับเราก็มาจากคัมภีร์ใบลานนะครับซึ่งมีการค้นพบนะครับ จากวัดจากโบสถ์นะครับที่วัดของเราก็มีความเก่าแก่นะครับเวลา บูรณะปฏิสังขรณ์นะครับหรือว่าซ่อมสร้างศาลาการประเรียนนะครับก็ได้ค้นพบนะครับตัวคัมภีร์ใบลานซึ่งตัวในคัมภีร์ใบลานนะครับก็จะเป็น อักษรธรรม นะครับหรือว่าอักษรไทยน้อยนะครับซึ่งมีใช้ในภาคอีสานของเรานะครับในสมัยอดีตนะครับหรือในประเทศลาวนะครับในสมัยอาณาจักรล้านช้างนะครับก็ได้ค้นพบแล้วก็ในส่วนของอักษรธรรมอักษรไทยน้อยนี้ครับก็จะมี พวกเรื่องราวของชุมชนนะครับหรือว่าตำรายาหรือว่านิทานต่างๆนะครับอันนี้จากข้อมูลที่ได้ศึกษาค้นคว้านะครับร่วมกับทางมหาลัยนครพนมนะครับ
ตอนแรกก็เรายังไม่มีสวยงามค่ะ ยังเสื้อผ้าก็ตัดธรรมดา ตัดธรรมดาแล้วก็แบบบ้านๆของเราอะค่ะ พอมีลายขึ้นมาแล้วก็ให้มีมูลค่าขึ้นมาค่ะ และก็ในชุมชนก็มีรายได้ขึ้นมา ผ้าก็เอาไปย้อมค่ะ ไปย้อมไปย้อมออกมาเป็นสีธรรมชาติ แล้วก็เรามีเรื่องเล่าค่ะ เรื่องเล่าในชุมชนของเราว่าเรามีต้นใบสายธารแล้วก็สามารถทำชาได้เอามาย้อมได้นะคะ แล้วก็เราสามารถเอาต้นสายธารแล้วก็ไปผสมต้นมะม่วงต้นที่มันเป็นเอกลักษณ์ในชุมชนของเราค่ะ แล้วก็มันเป็นไม้มงคล แล้วมันก็ขายได้ค่ะ
หลังจากที่เราได้เส้นด้ายที่เราย้อมสีมาแล้วนะคะ ซึ่งเราย้อมเผื่อทั้งผ้าพื้นแล้วก็ผ้าปักนะคะ ปกติเนี่ยเราก็จะนำมีเว้นระยะให้แม่ๆได้ทอผ้าพื้นกันนะคะ แล้วทีนี้เมื่อได้ผ้าพื้นเราก็นำผ้าพื้นที่ได้เนี่ยจะมาปักเป็นลาย แต่ก่อนจะปักเนี่ยเรามีการจัดกิจกรรมยกระดับทักษะการปักนะคะ ก็ สมาชิกกลุ่มทั้งหมดแล้วก็ชุมชนที่ไม่ใช่สมาชิกแต่ว่ามีความสนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่ม แล้วก็อยากจะมีอาชีพเสริมจากการทำกิจกรรมเหล่านี้ จากชุมชนใกล้เคียงด้วย ก็มาร่วมกับเวิร์กช็อปนะคะ แล้วก็มาฝึกการปักการร่างลายนะคะ วันนั้นจะมีการร่างลาย การปักนะคะ ซึ่งการปักเนี่ยก็จะมีหลายเทคนิค ทั้งการปักแบบตามเป็นด้ายเป็นเส้นหรือปักตัวหนอนนะคะ ปักหลายรูปแบบเลย
อาจารย์ แบบว่าให้ให้ทำเป็นกล่องเป็นกล่องแล้วก็เราได้มูลค่าขึ้นมาอีกค่ะ แล้วก็ในชุมชนของเราก็มีรายได้ขึ้นมาแล้วก็ ต่อไปก็อยากพัฒนาแบบให้มันออกลายสายธารแบบ เสื้อทรงแบบใหม่ขึ้นมาค่ะ อยากพัฒนาแบบนั้นขึ้นมาอีก
ค่ะ ทางกลุ่มของเราขอขอบคุณ คลินิกเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยนครพนมที่ได้มีส่วนช่วยให้กลุ่มของเรามีลวดลายเพิ่มเติม แล้วก็มีแพ็กเกจ ที่สวยงามค่ะ